สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวินวรรณสกุลชื่อเล่นชื่อน้ำปั่นครับ และวันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องกวางรูดอล์ฟจมูกสีแดงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในคืนที่หนาวเหน็บได้มีซานต้าได้มีซานต้าคนหนึ่งนั้น เขาจะไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆในหมู่บ้านวิริยะ โดยใช้รถลากและกวางเรนเดียร์ในการลาก และในคืนที่หนาวเหน็บเลยหรือใกล้หรือใกล้คืนวันคริสต์มาสได้มีกวางตัวน้อย ให้กำเนิดมานั่นคือกวางรูดอล์ฟจมูกสีแดงนั่นเอง แต่กวางตัวนี้นั้นทำไมไม่เหมือนกับตัวอื่นล่ะ เพราะเนื่องจากจมูกที่สีแดงของมันทั้งใหญ่และสว่างจ้ามาก จนทำให้ทุกครั้งที่มันออกจากบ้าน กวางเรนเดียร์เนี่ยจะต้องจะต้องถูกล้อว่าว่าจมูกเขานั้นต้องเป็นตัวตลก จนทำให้กวางเรนเดียร์นั้น หรือรูดอล์ฟนั้นทำให้ทำให้โดนเสียใจเป็นอย่างมาก และเมื่อถึงวันคริสต์มาสนั้น มีหมอกหนามากและหิมะค่อนข้างจะตกอย่างหนัก จนทำให้กวางเรนเดียร์หรือกวางเรนเดียร์ปกตินั้นทำให้สามารถเห็นทางได้ซานต้าต้องไปแจกของขวัญในหมู่บ้านวิริยะประกันภัย ซึ่งเขาต้องคิดหนักมาก เขาคิดหนักว่าเขาจะทำยังไงดีนะ เพราะฉันต้องไปแจกของขวัญ และเขาซานต้านั้นก็เพิ่งคิดแล้วได้อ๋อฉันทำไมกวางเรนเดียร์ตัวนึงที่เป็นจมูกสีแดงนี่นะ อาจจะนำทางก็ได้นะ อาจเป็น จี พี เอส ก็ได้ กวางเนี่ยเขาเขาเลยได้เรียกรูดอฟมา และรูดอฟ แล้วรูดอฟก็บอกว่าฉันต้องการนายนะ เพื่อจะไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆในหมู่บ้านวิริยะ ถ้าไม่มีนายฉันคงไปไม่ได้ไปไม่ได้ ใช่ พวกเขาเลยให้เอากวางรูดอฟนั้นไปเป็นนำขบวนหน้า ใช่ เมื่อเขานำขบวนหน้าเสร็จแล้ว เมื่อเมื่อรถขบวนกวาง เมื่อรถขบวนกวางเขาได้ออกออกจากบ้านเขานั้นไปเพื่อจะไปแจกของขวัญเด็กๆแต่ตอนนั้นเมื่อออกปุ๊บนั้นหมอกกับหิมะนั้นหนาปุ๊บกันมาทันทีเลย กวางรูดอฟนั้นได้ใช้ความพิเศษของเขา ในการทำให้จมูกสีแดงจนทำให้จะทำให้กวางขบวนตัวอื่นๆนั้นเห็นทางที่ที่จะที่จะไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆได้ และจนทำให้ภารกิจของซานต้าเพื่อไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆนั้น เสร็จแบบเยี่ยมเฉียบ และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกต่างของแต่ละคนหรือความคิดเห็นของแต่ละคนค่อนข้างต่างกัน แต่ก็ทำให้สมดุลหรือความสุขนั้นทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ